สวัสดีครับ วันนี้เราได้พาคุณแม่มาเที่ยวสวนแววอรุณนะครับ พิกัดอยู่ที่อำเภอบ่อทองจังหวัดชลบุรีนะครับ สถานที่จอดรถกว้างขวางนะครับ ตอนนี้เรากำลังหาที่จอดรถกันนะครับ เอาครับเลี้ยวตรงนี้เลยนะครับ โอเคเลยครับ เอาเลยครับคุณแม่รอแล้วครับ รอที่จะไปเที่ยวแล้วครับ นี่ดูบรรยากาศรอบๆครับ เป็นบรรยากาศมีลานกางเต็นท์นะครับ โอ้โหวันหนึ่งเราจะมากางเต็นท์ที่นี่นะครับ แล้วก็จะมีหอครับผมหอชมดาวนะครับ อยู่ข้างบนนะฮะเดี๋ยวเราต้องไปถึงจุดหมายปลายทางที่นั่นนะครับ แล้วขณะที่เรากับ